สวัสดีครับท่านที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับ วันนี้มาที่ตลาดนัดตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านหัวหนองนะ บ้านตุมน้อยบ้านหัวหนองครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับตลาดนี่มาเนี่ยก็เจอร้านนี้เลย ร้านขาย gift shop เสื้อผ้า ตะกร้า มีหลากหลาย ไปดูไปเรื่อยๆครับ โอ้ร้านขายของเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องใช้นะ เครื่องใช้ในบ้านอันโน้นอันนี้ นี่เสื้อผ้า อันนี้ อ้าวเราก็มาเจอนี่มาจากไหนครับน่ะ
หนองคายครับ
มาจากหนองคายได้อะไรมา
ได้ไก่ทอดให้เด็ก
ได้ไก่ทอดปลาไหลมีไหม
ปลาไหลซื้อแล้วเมื่อเช้าเข้ามาส่ง
อ๋อสั่งไปแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดินดูตลาดต่อ มีอะไรบ้างอันนี้มาจากไหนครับเนี่ย <laughs>
ลุงน่ะ
น้องแยมได้อะไรลูกนี่ได้อะไรมาไหนดูดิ
ไปได้ขนมโดนัทยากันยาคือเก่านั่นล่ะ
ได้ขนมโดนัท
ห้อยนกนั่นให้ลูกขายอยู่หั่น
สิกลับพร้อมปูวะ ลอกกลับพร้อมปูวะเดี๋ยวปูยังถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง
เอากลับพ่อแม่
เออ บ่หมด เดี๋ยวถ่ายอยู่แถวนั้นแหละแป๊บหนึ่ง ดูตลาดแป๊บหนึ่งนะ โอ้วันนี้ก็มี หวดนึ่งข้าว
เขาไปวัด
กระติบเข่ายังสี่จักบาทเนี่ย140เตะ อ๋อ ติบนี่แต่กระติบงามๆเนาะ
มันแน่นหนาถาวร
ที่แน่นหนาดี
เนี่ยโน่นทาน
กระด้งยังสี่เลยครับจักบาทเนี่ย70 บาท อ๋อกระด้ง70ตลาดมีครกมีสาก มีเสือผ้า ไปเบิ่งทางพี่ เราเดินไปดูทางนี้ว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้เจ้านี่มี น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แซ่บๆเพื่อสุขภาพ เอ้ยอันนี้จักบาทอะไรจักบาท เอาถุงหนึ่ง ขนมบัว ขนมบัวถุงหนึ่งเนาะ ตลาดนี่เขาขายเปิดจังโมงครับเนี่ย
ตี 5ค่ะ
ตี 5ถึงกี่โมงครับ
ตี 5 8 โมง 9 โมง
อ๋อโอเคครับ ตี 5โอ้มีข้าวจี้พร้อม ข้าวจี้ข้าวจี้ ครับ นี่ข้าวจี้พร้อมไหม โอ้ข้าวจี้อันจักบาทนี่
อันละ5 บาทครับ
ใส่อย่างแน่
ใส่ไข่
ใส่ไข่
ครับผม
ข้าวจีใส่ไข่ ใส่อย่างมีกับข้าว กับข้าวพร้อม มีกับข้าว
กันไก่บ้าน30 บาท
กับข้าวมันไก่ นะครับอาหารบ้านๆเฮา อันนี้มันอีหยังเนี่ย
โอ้ต้มแซ่บขาหมูค่ะกระโปโลขาหมูค่ะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้หมกหมูใส่ปีนะคะ ไม่ใช่หมกปีใส่หมูค่ะ
อ๋อ หมกหมูใส่ปีแสดงว่าปีเยอะกว่า
หมูเยอะกว่าค่ะ
อ๋อ
หมูใส่ปีไม่ใช่ปีใส่
อ๋อ กาดตลาดบ้านเรา คึกคักครับ ปลาโอ้ปลาหลายว่ะ อุ้ยปลาไม่ตัวไง ข้าวตอง ซาลาเปาโอ้ชิ้นเท่าไหร่
10 บาทครับ
10 บาท ร้านนี้ขายอย่างแน่นอนนี่เนาะ
อ้าว
ฮะ
มาจากไหนคือมายามนี้
นี่แหละมาถ่าย YouTube เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยว่าเนี่ย
10 3 4 50 บาทจ้ะเอายางมาอีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นหา
อันนี้ร้านขาย
เอายางมาอีกเส้นหนึ่งลูก
นี่เพื่อนรักผมเองครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียไล่ๆเนี่ย
เดี๋ยวได้
พี่ได้แม่บักหลายแล้วครับ
เออ
โอ้ยเพื่อนยังไงผู้เฒ่ากับผู้หนุ่ม
เออนี่
ว่าเป็นเพื่อนกันยังไง
นั่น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 ตามมึงด้วยตามมึงด้วยนั่น โอเคครับก็รบกวนแค่นี้นะครับเอาไว้แค่นี้นะครับ เนี่ยปิดคลิปที่ร้านนี้เลย ทักทาย FC หน่อยลูกชาย
ทักทายมาไหน
อ่า